สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ หนึ่งร้อยวัน โดยการไม่สร้างบ้านแล้วก็ออกสำรวจอย่างเดียวนะครับ นะสำหรับวันนี้ก็อาจจะเล่นอะไรใจชืดหน่อยก็ได้ ไม่อาจจะเล่นอะไรทุกวันหรอกครับ
เยี่ยมกาวเรื่องเติมมายัง
ไม่น่าเติมนะ
อื้อหือมึงต้องแอคเสียงทุกครั้งเวลาที่อัดคลิปเลยใช่ไหม
แต่อันนี้อาจจะ มั่งครับ มั้งไม่รู้ วันนี้ก็ เอาหนึ่งร้อยวัน
พวกขี้แอคเลยสัตว์
วันนี้วันที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมเขียนไว้
วันที่ยี่สิบแล้วนะ
วันที่หนึ่ง อ่า
ในวันที่ยี่สิบ
วันนี้วันที่หนึ่งนะ เดี๋ยวผมเขียนวันไว้ในนี้ อะไร วันนี้วันที่หนึ่ง
อาชีพนั้น อาชีพ เออ
ไม่ใช่ตัดไม้
กูว่าคาพี่แอคไม้แล้วเนี่ย สอนหรือเปล่า กูจะขุดหินแล้ว
ใช่ อาจจะคุยอะไรแปลกๆหน่อยนะ
นะพ่อ
นะ การที่ขุดโอเค
มึงอะมันเป็นตัวก๊อปจากลุงข้างบ้าน
ไม่ใช่
ตอแหล
จริง
เขี่ยตอแหลนะสันดานส้นตีน
มีสันดานดี
อุ้ยไอ้ตั้นไอ้ตั้น
เกิดมา
ไอ้ตั้นไอ้สัส
เอิญกูจะไปตีตูดแกะ
แตก
ตู ฮ่าฮ่าแกตายแน่
อุ้ย น้องน้องเปอร์น้องเปอร์
น้องเขียวใช่น้องเปิด
โอ้โหน้องพ่อ
ไม่รู้จักน้องเปรอ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เหมาะกับการสำรวจเลยเนี่ย
เออเรื่องของมึงไอ้สัส
โอ้โห
อะไรอีกเนี่ย
ปลาการ์ตูน
ปลาอะไรการ์ตูน ปลามีการ์ตูนชายเลย มึงเป็นใคร
มีสามง่างด้วย
มึงเป็นใครเนี่ย
ไม่รู้
มึงชื่ออะไร กูไม่เห็นรู้จักมึงเลย
ชื่อ อ่าชื่ออ่านไม่ออก เขียนไปมั่ว
โอ้โหไอเวน ชื่อกูชื่อ
ไม่รู้จำไม่ได้ อะไรลิงไม่รู้อ่ะไม่ได้สนใจผมลงมัดเอสามมาด้วยนะ
ตัวเหลตัวเหลตัวเหล
นี่ไงเจอตูดแกะอีกแล้ว เอ้ย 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 ในคืนแรกกระจอก กระจอกไม่ได้แดกกูล็อก
ข้าเก็บไปสามแล้วเหรอ
ครับเตียงก่อน คืนแรกก็อาจจะรอดนะ รอดร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อาจจะสำรวจไม่ได้สร้างบ้านนะ นะฮะ ฆ่าไก่กัน เราต้องการอาหารได้จำนวนมากในการออกเดินทางครั้งนี้
ไอ้เชี่ยน้ำท่วม
ต้อง
ว้ายกูขุดเหมืองกับน้ำแตก
น้ำแตกคุณคุณนะเนี่ย
ไม่มีอะไรเปียกแตกแตกเลย
วันนี้คืนแรกนะครับ วันนี้ก็คือคืนแรกนะ
วันแรกเลยสัตว์ยังไม่ถึงคืนเลย
วันแรกและคืนแรก เจอแกะ แล้วก็ ต้นไม้หมู
แล้วก็ประยุทธ์
เฮ้ย
ลุงคนนั้นไม่เกี่ยวใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ดีไม่เกี่ยวเราก็ตบกับบาลหลุดเลยเช่นลุงไอ้เช่น
ตื้อเหี้ย ตื้อเลยเดี๋ยวกูไปใส่เซนเซอร์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปใส่เซนเซอร์ที่หลัง
เดี๋ยวช่างบินเพิ่งทำได้แค่วันเดียวจะบินแล้วเหรอ
เออ ไอ้เหี้ย
เร็วไปมั้ง
เดี๋ยวกูไปใส่เซนเซอร์ที่หลังไอ้เหี้ย แม่ง
บิน บินแน่นอนทำวันแรกก็บินแล้ว
เดี๋ยวไปใส่เซนเซอร์ไอ้เหี้ย
ทำวันแรกก็บินแล้วเราบอกเลย
วันนี้ก็อ่ะพูดพูดพูดอากาศมาตัดมาตัดมา อากาศมาตัดมาตัดมาตัดตัด
เลือกไอ้คลิป อ่ามันมองไม่ไหน
ตอนแรก กูตัดต่อไง
ตอนนี้สัตว์ตี
แบบเขียนภาพไปปึ้งเอ้าวันนี้ทับเสร็จแล้ว
ตอแหลเด็กเหี้ย
วันแรก อันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งอย่าไปใส่
เชื่อตอแหลอย่าไปเชื่อมันมาก
อย่าไปใส่อันนี้ใน การตัดต่อที่หลังโอเค
ไม่โอเค
อ้าวทำไม
ไม่โอเค
เฮ้ยเจอแกอีกสองตัวก่อนเราได้เตียงนอนแล้วสองตัว
อืมสัตว์
สองตัว สองเตียงเออ
หาเองได้ไม่เสือก
อ้า อ้าวไม่งั้นกูฆ่าแกเรียบเลยอ้าแกมึงตายแน่ มึงอย่าเกิดเลย
ไอเชี่ยหาที่ไหน
อย่าใช่ขุดเหมืองก็ดีกว่า
เย้
จะดื้อจะดื้อจะดื้อเอ้ย
ฟังเขาครับ
ขุดเหมืองก็เลยตัดอ่ะ ต้องการของกิน อ่า หิวจังเลย อันนี้ก็ อาจจะ ไม่ได้เคลื่อนออกไปจากเกาะนี้สักเท่าไหร่ ก็อาจจะหากินก่อน ในคืนแรก ในวันแรกนะ เดี๋ยวผมไปเขียนใน ในการตัดต่อว่าคืนนี้คืนที่เราเท่าไหร่นะฮะ ก็เขียนไปแบบนี้ก่อนมาดูแบตด้วยก่อนแบตเขาหมด เดี๋ยวก็จ่ายต่อได้ สำหรับ
ไม่ถ่ายวันนี้
สำหรับคลิปแรกสำหรับคลิปแรกตอนนี้อาจจะไปหาอุปกรณ์เพิ่มในคลิปหน้าเดี๋ยวมารอรับชมกับบ้านรับ รับชมนะครับผมอาจจะลงหมอดอะไรเล็กๆน้อยๆมานะครับ อ่ะนะ สำหรับคืนนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับบายเออใช่อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ผม